บรูโน่ แฟร์นันด์ กัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง หลังจากที่ได้รับใบแดงในเกมที่ทีมแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์0-3 เมื่อวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมา ในศึกพรีเมียร์ลีก โดยบรูโน่ แฟร์นันด์โดนไล่ออก ในจังหวะที่เสียบใส่เจมส์แมดดิสันในช่วงท้ายครึ่งแรก ซึ่งกรรมการคริสคาวานาตตัดสินใจแจกใบแดงทันที แฟร์นันด์เปิดใจหลังเกมว่า เขายอมรับว่าจังหวะนั้นเป็นการฟาวล์แต่ไม่สมควรเป็นใบแดง โดยเขาอธิบายว่า จากมุมมองของผม มันไม่ใช่ใบแดง ผมยอมรับว่าผมทำฟาวล์แต่ไม่ได้รุนแรงจนถึงขั้นเป็นใบแดง ผู้ตัดสินบอกว่าเห็นการปะทะด้วยปุ่มสตั๊ดอย่างชัดเจน แต่จริงๆ แล้ว ผมไม่ได้สัมผัสขาของเขาด้วยปุ่มสตั๊ด เป็นข้อเท้าของผมต่างหาก แฟร์นันด์ยังระบุด้วยว่า หากเป็นใบเหลืองเพราะการขัดขวางการสวนกลับ เขายอมรับได้ แต่การโดนไล่ออกนั้น มากเกินไป เขายืนยันว่ามันไม่ใช่กรณีแบบนั้นเลย โดยการโดนใบแดงครั้งงอนี้ทำให้เขาจะพลาดลงสนามช่วยทีมในเกมพรีเมียร์ลีก 3 นัดถัดไปที่พบกับแอสตันวิลล่า เบรนท์ฟอร์ด และเวสต์แฮมยูไนเต็ด